ค่ะ ชื่อไข่มุกนะคะ จิรวัฒนารุ่งเรืองกิจ อ่าสาขาวิชาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเคมีค่ะ อ่ากำลังศึกษาต่อ ปริญญาโท สาขาเคมีเหมือนกันค่ะ อยู่ที่มทสค่ะ อืมเหมาะกับคนแบบไหนเหรอคะ <laughs> ก็น่าจะเป็นคนที่ชอบวิทยาศาสตร์อะไรประมาณเนี้ยค่ะ คือจริงๆเคมีก็คือถ้าเข้ามาเรียนก็คือได้เรียนหมดเลยทั้งฟิสิกส์ชีวะแล้วก็คณิตศาสตร์ค่ะอ่า จริงๆคือ เริ่มต้นคืออยากเรียนวิทยาศาสตร์ก่อนค่ะ เพราะว่าอยากเป็นทำงานเกี่ยวกับ นิติวิทยาศาสตร์ประมาณนี้ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยคือคุณพ่อก็แนะนำว่าที่มทสก็คือวิทยาศาสตร์แบบว่าอันดับดีอยู่ประมาณนี้ค่ะ หนูก็เลยได้เข้ามาเรียนที่นี่ ปีหนึ่งก็เรียนทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งฟิสิกส์เคมีชีวะ แล้วก็คณิตค่ะ แล้วก็ พอเทอมสามอ่าจบเทอมสองอะค่ะ ก็จะเลือกสาขาที่อยากเรียน แล้วก็เทอมสามก็เริ่มเข้าสาขาค่ะ ใช่ แล้วก็ อ่าปีสองก็จะ เริ่มเรียน เป็นวิชาของแต่ละสาขาไปอะค่ะอ๋อความท้าทายก็ น่าจะเป็นเรื่อง การเลือกทำงานวิจัยประมาณเนี้ยค่ะ ใช่ ก็คือ คือเราต้องดูว่าเราจะเลือกทำงานวิจัยแบบไหนที่ เราจะสามารถ เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริง ก็ onsite ก็อ่ามันจะสนุกตรงที่เราก็ได้เจอเพื่อนๆใช่ไหมคะ แล้วก็คือถ้าเราไม่เข้าใจอาจารย์มองมาอาจารย์ก็จะรู้ว่าเราไม่เข้าใจประมาณเนี้ยค่ะ แต่ว่า ถ้าเรียนออนไลน์ก็คือมันอาจจะดีตรงที่เรากลับมาฟังซ้ำได้ แต่ว่ามันก็จะ น่าเบื่อนิดนึงอะค่ะ แบบว่า ไม่ค่อยอยากจะนั่งตรงนั้นนานๆเท่าไหร่ประมาณนี้ค่ะ เราก็ไม่สามารถเรียนได้ด้วยตัวคนเดียวอะค่ะ ก็คือก็มีต้องมีเพื่อนบางทีเพื่อนก็คอยช่วยเราบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ เวลาจะสอบก็ช่วยกันติว แล้วก็ อ่าแบ่งเลคเชอร์กันอะไรประมาณนี้ค่ะ คือบางคนได้วิชานั้นก็ ก็มาติววิชานั้น น่าจะเป็น เหมือนได้เรียนกฎหมายอะไรแบบนี้ค่ะ คือเรียนวิทยาศาสตร์มันก็จะเรียนแต่วิทย์ไปเลย เราก็จะไม่ค่อยรู้กฎหมาย แต่ว่าพอมีวิชานี้ก็ ทำให้เรารู้กฎหมายแบบพื้นฐานมากขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ คือ หอที่อยู่ก็คือโอเคอยู่อะค่ะ แล้วก็เหมือนเขาจัด roommate ให้อยู่ในสาขาเดียวกันประมาณนี้ค่ะ ถ้ากิจกรรมหอพักก็คือจะ มีกิจกรรมแบบเป็น buddy หอกันอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมสันทนาการก็ทำให้รู้จักคนใหม่ๆเยอะอยู่ค่ะ แล้วก็ เฟสเมนก็จะมี ดนตรีตอนกลางคืนประมาณนั้นนะคะ ก็สนุกดีค่ะ หนูก็ร้องเพลงกับเขาค่ะ ก็ ชมรมหนูก็เข้าไปอยู่ชมรมอ่าน่าจะเป็นชมรมจิตอาสามั้งคะ เป็นตัวแทนสาขาค่ะ ไปประกวดดาวเดือนประมาณนั้นค่ะ ก็ <laughs> ก็ สนุกดีค่ะ เหมือน <laughs> มันแปลกใหม่ดีหนูไม่เคยทำ <laughs> ตอนปีสี่ก็มีโอกาสได้เอางานวิจัยของตัวเองไปนำเสนอในงาน conference นะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ การไป conference นะคะ ก็เหมือนเป็นการฝึก present เราอะค่ะ แบบว่าเหมือนเราจะสามารถอธิบายงานของเราให้คนอื่นเข้าใจได้ไหมประมาณนี้ค่ะ บางทีคือเราไปแล้วมันมีอะไรผิดเนี่ย คือคนที่เขาไปฟังเขาก็เป็นแบบว่า professor ที่เขาชำนาญในด้านนั้นๆนะคะ เขาก็จะให้คำแนะนำเรามาเพิ่มประมาณนี้ ก็ เอ่อไม่มีอะไรมากค่ะ คือตอนที่เรียนหนูก็ อ่าตั้งใจเรียนในห้องแล้วก็เข้าเรียนทุกคาบอะค่ะ แล้วก็พอ ฟังอาจารย์สอนแล้วก็จดเลคเชอร์ไปด้วยประมาณนี้ แล้วก็คือพยายามทำความเข้าใจเนื้อหาในห้องเลยอะค่ะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามอาจารย์ได้เลย เวลาเรามาอ่านทวนอีกรอบเราจะได้ไม่ต้องใช้เวลานานในการอ่านประมาณนี้ค่ะ อ่าก็ <laughs> ฝากถึงน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่อ่า สู้ๆนะคะ <laughs> ก็คืออ่าอดทนฝ่าฟันกับอุปสรรคไปให้ได้อะค่ะประมาณนั้น แล้วก็คือถ้าเกิดว่าท้อหรือว่าหมดไฟอะไรประมาณเนี้ยก็ ก็ไม่เป็นไรค่ะหยุดไปก่อน ก็เราก็หยุดพักไปก่อน แล้วก็ออกไปเที่ยวอะไรประมาณนี้แบบฮีลใจค่ะ แล้วก็ค่อยกลับมาทำใหม่ก็ได้ค่ะ <laughs> อันดับแรกเลยก็ต้องขอบคุณพ่อแม่ค่ะ ที่ คอยสนับสนุนในสิ่งที่เราชอบ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่คอย support แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ค่ะ ที่คอยให้คำปรึกษา แล้วก็คอยสนับสนุน แล้วก็ให้โอกาสดีๆกับเราเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็ อยากขอบคุณตัวเองที่พยายามมาจนจบได้ค่ะ